มื้อนี้ได้กล้า ได้ไปดำนาอีกพี่น้อง ทางดีมื้อนี้ขี่สี่ประตูเข้าไปพี่น้อง ทางดีเลยใส่สี่ประตู เข้าไปดำนา
เอาได้นะ ก็ได้ เอาครับผม
บักแบ้ผ่านคอกแบ้พากันเอิ้นถาม ว่าทันได้แล้วติว่าซั้น แบ้เอิ้นถาม โชเฟอร์พี่น้อง